안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดต Pink Venom นะครับที่ทุกคนนั้นชื่นชอบเพลงของ Blackpink กันใน Spotify Global Chart นะครับในตอนนี้เป็นวันที่ สิบสี่ แล้วนะครับสำหรับ Spotify Global Chart ด้วยยอดสตรีมของ Blackpink นะครับตอนนี้ Pink Venom นั้นอยู่ในอันดับที่ สี่ ของ Spotify Global Chart โดยยอดสตรีมทั้งหมดเนี่ย สี่ล้านหกแสนสามหมื่นห้าพัน กับอีก ห้าสิบเอ็ด สตรีมมิ่งนะครับเรียกได้ว่ากระแส Pink Venom เนี่ยปังมากๆจริงๆนะครับทั้งที่ปล่อยมาเนี่ยประมาณ สิบ กว่าวันแล้ว สิบสี่ สิบห้า วันแล้ว แต่ว่า Pink Venom ใน Spotify Global Chart เนี่ยยังคงอยู่ในอันดับที่ สี่ นะครับยังไม่หลุดจาก Top ห้า ไปเลย ตั้งแต่วันแรกนะครับ Blackpink กับ Pink Venom เนี่ยเปิดตัวบน Spotify Global Chart อยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ในวันที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม นะครับโดยยอดสตรีมเนี่ยที่มากถึง เจ็ด ล้านกว่าครั้ง และในวันต่อมาเนี่ยก็อยู่ในอันดับที่ สอง นะครับซึ่งมียอดสตรีมเนี่ยลดลงมานะครับนิดหน่อยเท่านั้นเอง หลังจากนั้นเนี่ยก็อยู่ในอันดับที่ สาม บ้างอันดับที่ สี่ บ้าง แล้วก็มีลงไปอยู่ในอันดับที่ หก บ้างอยู่วันหนึ่งนะครับและก็สามารถกลับขึ้นมาได้ใหม่นะครับประมาณวันที่ สิบ นะครับกลับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ ห้า ด้วยยอดสตรีมทั้งหมด สี่ล้านสองแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด สตรีมมิ่งนะครับและหลังจากนั้นมาเนี่ยก็ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สาม ยาวมาจนถึงล่าสุดนะครับในวันที่ สิบสี่ นั้นอยู่ในอันดับที่ สี่ กับยอดสตรีมทั้งหมดเนี่ย สี่ล้านหกแสนสามหมื่นห้าพันห้าสิบเอ็ด สตรีมมิ่งดูเหมือนว่าจากการไปงานประกาศรางวัล เอ็ม ที วี ของ Blackpink ครั้งนี้นะครับจะสามารถทำให้แฟนๆอินเตอร์หลายๆคนเนี่ยที่ยังไม่ได้สมัครใจเป็นแฟนคลับ Blackpink แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้เนี่ยตัดสินใจกันได้แล้วนะครับเดินเข้าด้อม Blackpink เดินเข้ามาอยู่ในด้อมชมพูดำกันเพิ่มขึ้นจำนวนมากเลย และก็มีคนเนี่ยฟังเพลง Pink Venom กันเยอะมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากนี้นะครับแฟนๆหลายๆคนเลยคาดหวังว่าเพลง Pink Venom จาก Blackpink นั้นจะเกาะอยู่ใน top สิบ ได้ไปจนกว่าน้องไตเติลคนใหม่จะเปิดตัวมานะครับถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่ปังมากๆเลย เพราะว่าการจะยืนชาร์ตอยู่ได้นานขนาดนี้ใน Spotify Global Chart นี่ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยแต่ Pink Venom ของเราผ่านมา สิบสี่ สิบห้า วันแล้วนะครับยังอยู่ในอันดับที่ สี่ เป็นอันดับที่ดีมากๆติดอยู่ใน top ห้า ด้วย หลังจากนี้ไปก็มารอลุ้นและมารอดูกันนะครับว่า Blackpink กับ Pink Venom นั้นจะสามารถเกาะอยู่ใน top ห้า แบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเพลงใหม่จะมา หรือว่าจะยังอยู่ใน top สิบ แบบนี้ไปจนกว่าเพลงใหม่จะมาหรือเปล่ายังไงก็มารอลุ้นและมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับใครที่มี Spotify ใครที่เล่น Spotify เนี่ยสามารถเข้าไปสตรีมให้กับ Blackpink Pink Venom กันได้เลย และสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ Spotify Global Chart จาก Pink Venom ให้ทุกคนได้ติดตามกัน กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราไว้ด้วยกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอันยอง